มาจ้าทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ อากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆนะมันต้อง เอ่อสดอะไรร้อนๆ ก็เลยเมื่อวานนี้ไป ที่ grocery store มานะ ใน พื้นที่ ไม่ได้ลงไปที่ข้างล่าง ไม่ได้ลงไปไกล ไปเห็น ซี่โครงเนื้อ นะก็เลยเออนึกอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เอาซี่โครงเนื้อเนี่ย ราคาไม่แพงนะ เพราะว่ามีแต่กระดูก <laughs> ก็เลยเอามาซื้อเอามาตุน มาตุนกับ ผงก๋วยเตี๋ยวเรือ นะคอตโต้ อร่อยนะคะเพียงเราเติมดีน้ำตาลลงไป ก้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสที่ Yainooผสมเอาไว้แล้วนะคะเป็นซอสครอบจักรวาลก็คือตั้งชื่อเอง ก็คือมีน้ำมันหอยมี ซีอิ๊วขาว นะมีซีอิ๊วฝาเขียว มีน้ำตาล นะแล้วก็ผสมน้ำลงไป เอาไปตั้งไฟ ให้มันพอปุดๆเก็บเอาไว้ได้ เก็บไว้ใช้ได้เป็นปีนะYainooผสมเอาไว้แล้วก็ไปเมืองไทย ปีครึ่งกลับมานี่ยังอยู่เลย ลูกสะใภ้ใช้ไม่หมด นะก็ทานก๋วยเตี๋ยว แก้หนาว <laughs> ที่แรกอะ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี อยากกินเนื้อเปื่อยๆ มันหาไม่ได้ไงเนื้อที่นี่มันจะนุ่มมาก มันจะหาเปื่อยๆไม่ได้เหนียวเหนียวไม่ได้ ก็บอกกับพี่เอี้ยงลูกสะใภ้ว่า ถ้าไปเจอที่ร้านเขาเลาะออกเนี่ย เอามาให้แม่ด้วยนะ ปรากฏว่านางบอกว่า โอ้โหเลาะแบบเลาะเอามันทิ้งจริงๆอ่ะแทบจะไม่เหลือเนื้อเลย ก็เลยไม่เอามา พอดีไปดูคลิปหนึ่ง ที่เขาให้ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเขาก็เลยบอกว่า ส่วนที่มันจะอร่อยที่สุดนะก็คือซี่โครง ซี่โครงเนื้อ ลักษณะมันก็จะเป็นคล้ายๆซี่โครงหมูเนี่ยแล้วเราก็ซื้อมา ให้เขาตัดครึ่ง เอามาใส่หม้อต้มกับน้ำซุปกับไอ้ ผง ผงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แล้วก็ปรุงรสไปตามเราชอบใส่พริกใส่อะไรYainooจะใส่พริกใส่อะไรไปหมดเลย ไปปรุงเหมือนเราทำต้มยำอ่ะปรุงเหมือนกับข้าวอ่ะ แล้วเวลานั่นก็ตักแบ่งมาใส่ชามเล็กๆ เอาเส้นใส่ลงไป เอาผักใส่ลงไป แล้วก็เทใส่ชามจบนะอยู่ต่างประเทศง่าย อยู่เมืองไทยง่ายกว่าโทรสั่ง แต่มันไม่ได้ดังใจนะรสชาติมันไม่ได้เหมือนอย่างเราทำกินเอง อร่อย เนื้อที่มันติดซี่โครงอ่ะ มันก็จะมีเป็นพังผืดติดอยู่ด้วยเนาะ เวลาเอามาเคี่ยวเปื่อยนะมันจะกรุบกรุบ เดี๋ยว วันหลังไป ตลาดในข้างล่างนู่นต้องขับรถจากที่นี่ไปประมาณ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะไปดูเอ็นเอ็นแก้วที่มันแช่แข็งไว้ เนี่ย เปื่อยกำลังพอดี เมื่อวาน ลูกๆมา คือลุงชักเขา อบไอ้ลาซานญ่า แพ็คมันใหญ่นะ ขนมปังกระเทียม ก็เลยเรียกลูกๆมาช่วยกิน ถ้าไม่มีลูกๆมามันไม่มีคนช่วยกินนะทำแล้วมันก็เหลือ คนทางเมืองไทยคงจะ เข้านอนกันแล้วเนาะ สามทุ่มกว่าสามทุ่มสี่ทุ่มละ ช่วงที่อยู่เมืองไทยอ่ะ ซื้อกินตลอด ขี้เกียจทำ เนื่องจากในบ้านเรามีเครื่องปรุงอะไรไม่ครบเนาะ ซื้อกินสะดวกกว่าแค่โทรไปเขาก็เอามาส่ง แต่ เนาะซื้อเขากินนะมันจะ ไม่ถูกปากเราเราไม่ได้หมายความว่า ร้านนั้นร้านนี้ทำไม่อร่อย แต่มันไม่ถูกปากเรา เนี่ยเขาก็อาจจะทำอร่อยถูกปากคนอื่นแหละ แต่มันไม่ถูกปากเรา เราก็ต้องทำกินเอง ทีนี้ด้วยความขี้เกียจไงอยู่เมืองไทย กินกินมันไปเหอะกินง่าย อืมเอาแค่เรา อิ่มก็จบจะได้ไปทำงานทำการ อยู่เมืองไทยก็จะหนักไปในทาง อยู่กับต้นไม้ พอมาอเมริกา ตอนนี้ยังอยู่เรียนหนูอยู่อเมริกานะ มาอเมริกาเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนเนี่ย อากาศมันหนาว และอย่างอเมริกาเราต้องทำกินเองซื้อกินน่ะนอกจากว่ามันไม่ถูกปากแล้วอ่ะมันก็ยังแพง แพงมาก ทำกินเองดีกว่า ถ้ายายหนูไปยั่ว ใครที่อยู่บนที่นอนกำลังจะหลับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ มันอร่อยจริงๆ <laughs> ขอโทษที่มายั่ว เคยนะ เมื่อคืนนี้ก็เหมือนกัน ขึ้นไปจะนอนละ โฟโจมันร้อง มันร้องอะไรของมันก็ไม่รู้ ก็เลยต้องพามันลงมานอนข้างล่าง พอดีเราตุ๋นเนื้อไว้ไง ก็จัดการกินไปแต่กินกับข้าว กินไปหนึ่งชาม กลางดึก นี่แหละการที่ผลที่ว่ามาอยู่ที่อเมริกาทำไมมันถึงอ้วน ของกินเยอะ แล้วก็เดินวนเวียนอยู่ในครัว ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะทำอะไร มันออกไปข้างนอกไม่ได้ มันหนาว นั่นคือข้อเสีย บางช่องเขาลงว่าเมืองไทยเรามีพายุฝนเหรอ พายุฝนพัดในตะคลีหรือไงเนี่ย พัดลมแรงมาก ดูจากไอ้ กรมอุตุ ก็บอกว่าที่ตาคลีเนี่ยบ้านยายหนูเนี่ย มีฝนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่า เพราะมันชอบหลอกลวง อย่างบ้านยายหนูไม่ได้อยู่ใน ในตัวอำเภอตาคลีไง ออกมาประมาณสามกิโล ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ในตาคลีตกแต่ว่าที่บ้านยายหนูอาจจะไม่ตกก็ได้ จะมีต้นไม้ล้มอีกไหม ปรุงรสชาติในน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยเอาไว้แบบเนี้ยมันง่าย ลูกหลานเนี่ยหนูก็ลูกสะใภ้อะไรก็จะกินรสชาติเดียวกัน ไม่ต้องปรุงเติมนะ สองวันก่อน ตำน้ำพริกปลาร้า อย่างที่บ้านเราเรียกว่าปลาร้าลอย ก็จะใส่ปลาดุกใช่ไหม เดี๋ยวหนูมาที่นี่หาปลาสวายกับปลาดุกไม่มีไม่มีขาย ไม่ได้ลงไปเมืองใหญ่ พอดี ไปเห็นพื้นท้องปลา น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆพื้นท้องปลาดุกอะ ประมาณแบบนั้นแต่มีเฉพาะท้องอย่างเดียวนะ แพ็คหนึ่งเจ็ดเหรียญ ประมาณนั้น ผ่านผ่านตาว่าประมาณนั้นแพ็คละเจ็ดเหรียญ ก็เลยซื้อมาแล้วก็มาทำตำน้ำพริกปลาคล้ายๆกับปลาร้าลอยนี่แหละ นะก็แต่ว่าYainooจะมีเครื่องลงไปด้วยนะ คือเผาคั่วไม่ได้เผา คั่วพริกหอมกระเทียมพริกสดนะพริกหอมกระเทียมคั่วคั่วคั่วให้หอมแล้วก็ตำ แล้วก็เอาเนื้อปลาเนี่ย เข้าไปโขลกทีนี้เนื้อปลาไม่มีก็ใช้ปลาทูน่ากระป๋อง นะที่ปลาทูน่ากระป๋องในน้ำแร่ในน้ำเกลืออะไรเงี้ยแล้วก็บีบน้ำออกหน่อยนึง เอาเอาปลาทูน่าเนี่ย ไปโขลก นะแล้วก็เอาไปละลายใน น้ำปลาร้า พอปรุงรสใส่บีบมะนาวอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเอาพริกป่นใส่ไปอีก แซ่บ <laughs> ใส่ปลาแซ่บเลยคลุกข้าว เวลาในขณะนี้ แปดโมงแปดโมงเช้าแปดโมงครึ่งแปดโมงสามสิบแปดนาที แปดโมงเช้าของ รัฐวอชิงตัน รัฐวอชิงตัน ไม่ใช่วอชิงตันดีซีนะคะวอชิงตัน state หรือที่หลายๆคนรู้จักในนามของซีแอตเทิล แต่ว่าYainooเนี่ยจะอยู่ทางตอนเหนือ นะฮะ รัฐวอชิงตันก็จะอยู่ทางแถบทิศตะวันตกของโลกของของ ทิศตะวันตกของ เขาเรียกว่าโซนนาฬิกาเนี่ยโซนเวลาเนี่ย โซนเวลาจะอยู่ทางทิศตะวันตก ซึ่ง <clears throat> ทางแถบตะวันออกนี่ก็คือทางแถบนิวยอร์กทางแมสซาชูเซตส์ทางนู้นเป็นฝั่งตะวันออก เพราะฉะนั้นเวลาจะต่างกัน เวลาทางแถบฝั่งตะวันออกเนี่ยจะเร็วกว่านะจะเช้าก่อนกว่าทางแถบตะวันตกที่อยู่อยู่ในสามชั่วโมง นะคะแล้วก็ทาง เมืองไทยเราจะเป็นฝั่งตะวันออกพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะคะส่วนรัฐที่Yainooอยู่เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นที่หลัง เพราะฉะนั้น ในวันเดียวกันนะคะที่เมืองไทยก็จะอยู่ที่ประมาณสี่ทุ่มใช่ไหม ประมาณสี่ทุ่มที่รัฐที่Yainooอยู่เพิ่งจะเช้าวันเดียวกันนะคะเป็นวันจันทร์ เวลาห่างกัน ประมาณสิบสี่ชั่วโมง สิบสี่ชั่วโมงเรา เราเช้าทางเมืองไทยค่ำ เพราะฉะนั้นเวลาใครจะติดต่อ หาญาติพี่น้องหาเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เวลาต้องแม่นนะ ถ้าจู่ๆโทรไปนะยายหนูจะเจอบ่อยไม่ส่งข้อความไม่อะไรทั้งๆที่มันมีช่องทางการติดต่อที่สามารถที่จะส่งข้อความมาบอกก่อนได้นะขออนุญาตจะโทรเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะก็จะมีบางคนที่ไม่ขออนุญาตไม่ไม่ดูเวลาเวลาจู่ๆนึกอยากจะติดต่อก็โทรเลยนะบางทีเรากำลังหลับๆอยู่กลางดึกก็ต้องตกใจตื่นบางทีมันไม่กลางดึกหรอก มันเป็นเวลาพักผ่อนของเราในช่วงบ่ายช่วงหัวค่ำช่วงอะไรเงี้ยเพราะยายหนูจะนอนแก่แล้วมันจะนอนไม่เป็นเวลา ก็ตกใจตื่นพอตื่นมาแล้วนอนไม่หลับแหละ นี่ต้อง คอยระวังกันด้วย คือ บางทีการติดต่อ มันไม่จำเป็นที่จะต้องว่า มีธุระด่วน ฉันต้องการที่จะพูดคุยในตอนนี้ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายไม่ต้องโทร นะไม่ต้องโทร ส่งข้อความมาบอกก็พอ เพราะว่าทางเราเนี่ยอาจจะหลับอยู่ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีโทรศัพท์กันเนี่ย มันมีแอปอะ World Clock นาฬิกาโลก นะโหลดเอามาไว้ดูนาฬิกาโลกดู World Clock ว่าเออ คนที่เราจะติดต่อเนี่ย เขาอยู่ รัฐไหนอยู่ประเทศไหนเวลาเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่นะเราจะต้องมีบันทึกเอาไว้นะถ้าเรามีคนรู้จักที่อยู่ต่างประเทศ บันทึกเอาไว้ก่อนที่จะโทรหาเขาหาข้อมูลก่อน ว่าเขาอยู่รัฐไหนอะไรยังไง แล้วตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ส่งข้อความไปว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะคุยนะสะดวกที่จะเปิด กล้องคุยไหมสะดวกที่จะโทรทางคุยทางเสียงไหม ต้องทักทายไปถามเขาแบบนี้ก่อนนะไม่ใช่จู่ๆโทรเลยอย่างเงี้ยไม่ดีนะ อร่อยจริง คอตโต้ ผงก๋วยเตี๋ยวเนื้อคอตโต้ ในเมืองไทยแทบจะไม่มีขาย เจหนูเคยซื้อมาจากร้านท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต นะห้างอื่นๆแทบจะไม่มี เหมือนมันส่งออกไปเมืองนอกหมดนะ แต่ว่าถ้าร้าน Asian เนี่ยร้านที่ขายเครื่องปรุงของไทยในในอเมริกาเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีนะอืม บางคนก็ว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อร่อย นะ นี่หนูไม่รู้ว่าไม่เคยลอง คือมันมี เพื่อนรุ่นน้องอยู่คนหนึ่ง ป้าแซม นะที่เคย เป็น พนักงานเสิร์ฟนะยายหนูเป็นแม่ครัวอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ป้าแซมบอกยี่ห้อนี้อร่อยป้าแซมก็ทำก๋วยเตี๋ยวประจำนะนางชอบทำกับข้าว เราก็เลยจำ แล้วก็เอามาหาซื้อบ้าง หมดแล้ว ยายหนูไม่ค่อยชอบซดน้ำก๋วยเตี๋ยว จะปรับ ให้มันใกล้กันมาอีกนิดนึง <laughs> อ่ะ อ่ะไม่เห็นชามก๋วยเตี๋ยวล่ะ สวัสดีนะจ๊ะ กบกบกบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีนะคะคุณนก เขาไม่รู้จัก World Clock ค่ะป้าหนู <laughs> น้องกวางสวัสดีนะคะน้องกวาง เลขเด็ด นะคะเลขเด็ดไอน์สไตน์ก็สวัสดีนะคะ อันนี้ชื่อคุณอะไรเนี่ย H H O นะ N O A H ยายหนูอ่านความหมายไม่ออกอ่านไม่ออกจริงๆถ้ายากๆอ่านไม่ออก นะชอบอ่าน บทความยายหนูมากค่ะติดตามนะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆก็เหตุผลที่ยายหนูมาทำ เอ่อ มาเขียนบทความเนี่ย ก็เพราะว่า ยายหนูเคยคือเอาจริงๆเลยเริ่มต้นเลยเท้าความนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือ ยายหนูเนี่ยเป็นคนที่คือเริ่มแรกเนี่ยไปดูรายการทีวีถ้าจำไม่ผิดก็คือ ตีสิบ เขาได้เชิญ ผู้หญิงท่านหนึ่งนะที่ไปได้สามีเป็นต่างชาติ จำไม่ได้แล้วว่าประเทศอะไร แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ร่ำรวยมากคือผัวเป็นเศรษฐี แล้วก็มีรายการต่างๆไม่ใช่แค่ตีสิบอย่างเดียวนะก็จะเอาผู้หญิงไทยที่ไปได้สามีต่างชาติร่ำรวยเอามาออกรายการออกรายการออกรายการ ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความฝัน นะอยากจะได้สามีต่างชาติเพราะคิดว่าเข้าใจว่าสามีต่างชาติเนี่ยร่ำรวยมีเงินรักครอบครัวนะฝรั่งต้องมีเงินยังไงฝรั่งก็ต้องรวยประมาณแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะฝรั่งอเมริกันเนี่ยต้องรวยต้องมีเงินคิดกันแบบนั้นเมียฝรั่งต่างๆที่เวลาเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวในประเทศไทยเนี่ยก็มีเงินมาสร้างบ้านมีเงินมาซื้อรถไม่มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่ารวยไปอยู่แล้วรวยแต่มันจะมีสักกี่คนล่ะที่จะออกมาเปิดเผยความจริงว่าเฮ้ยฉันมาอยู่อเมริกาเนี่ยฉันมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยฉันทำงานนวดนะฉันทำงานล้างจานนะฉันทำงานขัดส้วมในโรงแรมนะฉันทำงานลำบากนะอะไรแบบเนี้ยมีใครบ้างที่จะมาเปิดเผยแบบนี้เพราะว่าสื่อสมัยก่อนมันไม่มีมันยังไม่มี Facebook อะไรแบบนี้ไง ทำให้หลายๆคนเนี่ยฝันทะเยอทะยานอยากจะได้ผัวฝรั่งและยายหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะต่อเมื่อยายหนูมาอยู่มาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาแล้วเนี่ย จึงได้รู้ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วยายหนูก็เลยอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่ให้มันตายไปกับตัว สมัยนั้นน่ะคิดเอาไว้ว่าเฮ้ยฉันอยากจะเขียนเป็นหนังสือเล่มนะเพราะว่าเรายังไม่มีสื่อแบบนี้ใช่ไหม เอ่อคิดว่าจะเขียนหนังสือเล่มตอนนั้นก็มีเว็บครัวไกลบ้านก็ไปนั่งเขียนเขียนเขียนบทความในนั้นจนกระทั่งมาเวลาผ่านเลยมาล่วงเลยมาจนวันหนึ่ง ยายหนูได้ สามีคนก่อนก่อนนู้นเกษียณแล้วกลับมาอยู่ที่เมืองไทยและยายหนูก็คิดว่าเฮ้ยเนี่ยฉันประสบความสำเร็จในชีวิตละฉันจะนั่งเขียนหนังสือมันอวสานและเพราะว่าฉันได้มาอยู่แต่เมืองไทยแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่างอวสานแต่มันยังมีเอ๊ะอยู่ในสมองของยายหนูก็คือที่ยายหนูยื่นขอวีซ่าให้กับลูกๆมาอยู่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา มันยังค้างคาใจอยู่ว่าฉันจะเอาลูกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงถ้าลูกได้วีซ่าแล้วลูกจะมาอยู่ยังไงในเมื่อฉันย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยแล้ว นะนั่นก็คือเอ๊ะที่อยู่ในในใจอยู่ตลอดนะแต่ยายหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกังวลเรื่องอนาคตเท่าไหร่ต้องการที่จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันหาช่องทางเพื่อจะก้าวไปสู่อนาคตนั่นคือตัวยายหนูเองเป็นคนนิสัยแบบนั้น นะฮะก็เลย เอ่อ เหมือนกับเวรกรรมไม่แน่ใจว่า เหมือนที่หนูเขียนบทความไปอะนะไม่แน่ใจว่ามันเป็น วิบากกรรมหรือว่าเป็นการใช้หนี้เวรกรรมกันหมดนะก็ทำให้ลุงบิวเนี่ยต้องทิ้งยายหนูไป เลยก็เลยตอนนั้นเราก็เลยเรา ก็เปลี่ยนเข็มทิศเลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องกลับไปอยู่อเมริกานะแต่เราจะอยู่ยังไงในเมื่อเราไม่มีบ้านเราไม่มีเงินจะไปลงทุนซื้อบ้านหรือเช่าบ้านอยู่ นะวิธีเดียวที่มันง่ายๆที่สุดก็คือการหาผัวนะการหาผัวฝรั่งไม่มีอะไรจะเสียนะยายหนูไม่ ไม่ไม่กลัวว่า ใครๆนะไม่ใช้คำว่าเพื่อนๆดีกว่ายายหนูจะใช้คำว่า ใครๆที่เขาไม่รู้จักตัวตนของยายหนูจะตำหนิว่า ยายหนูมาชูหลายผัวนะไม่เพราะว่าเราทำเพื่ออนาคตเราไม่ได้เป็นคนสัมสนนะผัวนี่ก็มาทีละคนไม่ได้มาทีเดียวหลายๆคน นะก็เลย ดิ้นรนเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตและ การอยู่รอดของตัวเองนะซึ่ง ยายหนูก็เพิ่งจะเขียนบทความอันนั้นไปเพราะว่าเราเวลาเราทำเป็นคลิปไปเนี่ย คนที่เขามีหูดีๆเขาฟังได้ แต่คนที่เขาหูหนวกเนี่ยเขาฟังไม่ได้ก็เลยอยากจะทำเป็นบทความให้เขาอ่านนะให้เขาได้อ่านใครชอบอ่านก็อ่านหลายๆคนชอบอ่านหนังสือนะไม่ชอบที่จะฟังหลายๆคนชอบทำงานไปฟังไปก็มีทั้งสองประเภทยายหนูก็เลยตัดสินใจว่าเออเรามาเขียนบทความดีกว่าเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนที่ชอบเขียนด้วยนะไม่ใช่ว่า อชอบคุยอย่างเดียวการคุยเนี่ย มันพูดออกไปแล้วเนี่ยมันจบเลยแก้ไขไม่ได้นะซึ่งยายหนูไม่ได้กลัวเพราะว่าเป็นคนที่พูดความจริงนะเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในความทรงจำของเราอยู่แล้วจะเล่ากี่ครั้งกี่หนนะมันก็ออกมาเหมือนเดิมอาจจะมีบางประโยคที่ผิดเพี้ยนไปบ้างแต่เนื้อหาสาระยังคงเดิมนะเพราะว่ามันนานแล้วเนอะเราพยายามที่จะเรียบเรียงให้ได้อะให้ได้ใจความอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอเราทำตรงนั้นไปมันก็จะได้เก็บเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ได้ศึกษาได้รู้เอ้ยเมียฝรั่งมันไปลำบากจริงๆนะเนี่ย เออมันทำไมมันไม่มีใครเอ่อเอามาบอกเราก็คิดว่าเมียฝรั่งสบายและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น guideline ให้กับสาวๆที่เดินสายฝอให้รู้ ไว้ว่านะคะเราจะต้องมีแผนหนึ่งแผนสองรองรับเอาไว้เสมอนะคะไม่อย่าไปคาดหวังกับผู้ชายคนนั้นว่าเขาจะรักเราเลี้ยงดูเราไปตลอด เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะหลังจากที่เราย้ายมาอยู่ต่างประเทศกับเขาแล้วเนี่ย นะยายหนูแนะนำเสมอเลยว่า ให้หางานทำ นะเพราะว่าเราจะมีค่าต่อเมื่อเราหาเลี้ยงตัวเองได้ต่อเมื่อเรามีงานทำคำว่ามีค่าในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยไม่มีค่ายายหนูไม่ได้หมายความแบบนั้นคำว่ามีค่าก็คือพอเราโดนผัวทิ้งโดนฝรั่งเท นะแล้วเราทำงานเราเสียภาษี เราจะกลายเป็นคนที่มีค่าทันทีเพราะว่าเราหาเลี้ยงตัวเองได้ สามารถที่ใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งฝรั่ง นั่นคือคุณค่าของตัวเราเองเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเนื่องจากเราทำงานเสียภาษี นี่ก็คือความหมายของคำว่ามีค่า นะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำงานเนี่ย มันน้อยคนฝรั่งที่มันจะทิ้งเราอะนะใครๆก็ชอบคนขยัน นะไม่มีใครหรอกที่ชอบคนที่มาอยู่แล้วเป็นภาระ นะถ้าเขารวยจริงเนี่ยแล้วก็คุณเป็นคนที่ ให้ความสุขกับเขาคุณไม่ได้ทำงานแต่คุณให้ความสุขกับเขา เขาเลี้ยงคุณได้นะเพราะคุณให้ความสุขกับเขา แต่ถ้าเมื่อใดที่เขาเลี้ยงคุณแล้วคุณมาเป็นภาระคุณไม่ได้ให้ความสุขกับเขาคุณเพิ่มความหงุดหงิดให้เขา นะคะการหย่าร้างมันก็เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่Yainooเตือนสาวๆสายฝอนะเตือนนักเตือนหนาเลยนะคะก็มีหลายๆคนดราม่านะคะหาว่าคนที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยไม่มีคุณค่าในความหมายไม่ใช่แบบนั้นนะคะในความหมายไม่ใช่แบบนั้นเลยสมมุติว่าคุณเนี่ย มาด้วยวีซ่าคู่มั่นนะหรือว่ามาจดทะเบียนสมรสแต่งงานอะไรก็แล้วแต่มาอยู่อเมริกาแต่คุณไม่ได้ทำงาน วันหนึ่งสามีทิ้งเนี่ย ถามว่าคุณจะทำยังไง ถ้าสามีไม่เอาคุณสามีทิ้งสามีไล่คุณออกจากบ้าน นะส่งคุณกลับเมืองไทยคุณจะทำยังไงนะหลายๆคนบอกว่าก็กลับเมืองไทยสิบ้านฉันมีอยู่ที่เมืองไทย อืมแต่ว่ายายหนูอะ มีลูกเนี่ย แล้วก็ที่เมืองไทยมีบ้านก็จริงแต่ยายหนูไม่มีงานทำเพราะยายหนูจบแค่ชั้นประถม นะลูกๆก็ไม่ได้เรียนสูงเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการที่เรามีโอกาสได้มาทำงานในอเมริกาเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ดีซึ่งน้อยคนที่จะจะมีโอกาสนี้จะได้รับโอกาสนี้พอเรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะนั่นคือความคิดของยายหนู นะแล้วก็ อยากที่จะถ่ายถ่ายทอดประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกานะให้เพื่อนๆคนรุ่นหลังเนี่ยได้ได้รู้ได้เรียนรู้นะ ได้เข้าใจได้เอาไว้เป็นแนวทาง จะได้วางแผนไว้ว่าเออมีแผนหนึ่งแผนสองอะไรประมาณนี้นะคะนั่นก็คือเหตุผล นะคะในการที่จะแชร์ประสบการณ์นะ โอเคยายหนูจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าการที่เราทำช่อง Facebook เนี่ย จะไม่ค่อยมีใครชอบดูนานๆไม่เหมือน YouTube YouTube เนี่ยคนชอบดูนานๆแต่ Facebook เนี่ยจะชอบเลื่อนผ่าน นะดูดูสั้นๆพอใครคุยนานปุ๊บน่ารำคาญกูไปดูคนอื่นดีกว่าเพราะมันเลื่อนไหวไง มันเลื่อนขึ้นไปมันได้ดูช่องอื่นอะไรเงี้ยแต่เวลาเราดูในช่องเอ่อ YouTube เนี่ย มันเหมือนมันเพลินอ่ะเหมือนเราได้ดูทีวีอ่าอะไรประมาณแบบนั้นนะก็โอเคสำหรับวันนี้ยายหนูก็ขอลง นะเพราะว่ากินอิ่มแล้ว <laughs> ขอลงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพยายามที่จะหาพูดเรื่องราวอะไรที่มันสั้นๆน่ะแต่เป็นคนที่พูดสั้นไม่ค่อยเป็นนะพูดมากพูดเยอะพูดยาวโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะโชคดีนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะมารับฟังนะคะเดี๋ยวกลับไปเขียนบทความต่อนะคะบ๊ายบาย